ข่อยมาแบบว่าข่อยมาอยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่มันคอยคอย่อยไม่ได้เชียงใหม่กับมาไดรเชียงใหม่กับมีรถขึ้นกันตอนตอนนี้ข่อยลำบากแค่งบางเดี้ยาวลำบากนะไรไปไทยเศรากว่าปีแล้วยังมึมีเงินมีข้ามเก็บอยู่บ่เขาว่าชื่อๆ่าข่อยอ่ะโซอวแบบว่าเออตอนเป็นอยังคือบ๊อกซิดได้บัดรย่ำจากของงอมิ้งเงี่ยงจากของก็นางหายโซอาโซคาร์บ่เบาเตียงเอ้ยวันอยังขอใงเบาเตียง สวยคอยยิเด้อวอยาบอกวไปวนมาในทรูปเลยคอยช่วยเจ้าใหญ่เลยบันนี้เจ้าไปนักแตอายุจักปีน่ะไปไทยโอ้ยคอยมาคอยมาจากวันจากปีคอยมาจากแต่อายุ ประมาณสิบสามสิบสี่นีแหละสิบสามสิบสี่ปีพูค่ะบัตรตอนนี้อันลูกคอยอันบัดน,นี้ลูกคอยผู้ใหญ่ยังอายุสิบสี่บัดน,นี้บัดน,นี้ต<อ>้องอ๋ออไปจนเท่าเลยไปจนเท่าไอ้บัดน,นี้คอยจะคิดได้คอยห็นเจ้าพยหานบมเตีออเปิ้นช่วยเหลือคนเท่าหลายชิปแล้วก็ นบอนนยู่ไซมา่วยดิจว่าตกับพยานตีโจหานบาเตียมแย่ดว่าสิได้กลับไปกับพ่อเบาเตียงแย่ว่าคิดอยู่ผู้เดียวนี่เป็นได้จังคือว่าไปจนปานี่ยังคิดจะกลับบ้านในเมืองตะกี้มันเริมคิดหมดว่าไน้ไหนไอ้ข่อยคิดตลอด ก็คิดฮอดฟอดเมย์นี่ยมาไปเป็นชิบซาบีเลยทอบ้าเปียงคอยช้าคอยเบ้าด้วยใจคอยเบ้าอี้บังเปียงคอยคิดทอดพ่อคิดนอดแม่คอ่ตลอดแต่คือคว่วข่บ่วหมูอย่ราเดียนบาเปียงไข่บะเดหมูลองซื้อนองซื้อบ้านท่ากกับหูมันเป็นเด็กบป็นนอกอกหน้าแม่บังเปียงอ่าอ่าอ่าจะเป็นคนบ้านไหนเมืองไหนเะนี่ยอันข่เป็นคนอันม้องขาบางท่องแขนสวรรค์นักานนาเขต บ้านยังกันนะไมอันพออยู่บ้านไมโครผู้สีไมโครผู้สีเมืองท่าพังทองเพลงโซนตะเขตดหอยทาบุทองหรือว่าเจือท่าพังทองเมืองขาบางทองโอเคมันเมืองมันมีเมืองทาบางทองนะกับเมืองอาจจะพังทองนะจะาวัาดีได้มันไปที่ที่เสดแน่ขาบางทองค่ะท่าบางทองโอเคจะซื้อยังเจ้าฮะน หซ okay, ื่อันนข้จงบ้าอยเรียกอยน้อยน้อยไม่น้อยโบลายเห็นบะเออน้อซื้อน <ah ี่าอยซื <h <h ้ออยู่บ้านอยปันจีเรียหอบ้านน้อยแต่หอยมาอยู่ไม่ได้ปันจีเรียหอยบ้านน้อยอายุจท่ปีแล้วเจ้าตอนนี้โอ้ยหอยอายุหลายสี่ี เซื้อวนันไหนไหนอันพ่อคอยซื้อคู่นแม่คอยซื้อขาวแม่ซื้อคู่นพ่อซื้อขาวมีมีญาติพี่น้องบ่มีพ่อคอยอ่ะพ่อคอยอ่ะซื้อคู่นแม่คอยอ่ะซื้อขาวอ่าพี่น้องได้ไง บอนเอ๊ะออออน้องเจ้าที่แบบลูกของพ่อของแม่เจ้าหนิแม่ ก็จะคอยกันนอกก็ไม่ชื่อจนตัวก็ไม่อยู่กูไมีอยู่แต่ว่าคอยจากพันมาตั้งแต่เพิ่นยังน้อยหน่อย,อยแต่ว่าน้องน้องคอยอันผู้ติีคอยคนะ่ะชื่อว่าอันพูนพิ่นเรียกเพิ่นว่าเพิ่นเรียกว่าปักหำโอ้ยมันมก็ง่ายโพะปักหำเจ้าก็ะไร อยู่ในยุบันไมโคกไสิบอ่ะอยู่บ้นไมโคกอ้ายขอยอยู่บ้นไมโคูอไปทับการเพื่อนเบาบุญอยู่ใส่เบาบุญที่ร้านแล้วซื้อว่าน้อยว่าสิอยู่บ้านเขาก็ิเรียกไว้อีน้อยยังนะฮะเออตัวี่อยเ้เบาเตียนซอยอยี้อยกินหอดหอดแกร่อยนี่ไงกินหอดจะขึอบูม้ารถขึ้นรถมอรไปยัง คอยตอนนี้ข่อยข่อยไ่ได้อันตาไอหูเบา่าตอนนี้ข่อยข่อยมาแบบว่าข่อยไม่อยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่คอยคอยคอยไ่ได้เชียงใหม่กับมาไรเชียงใหม่กับมีรถขึ้นกันตอนตอนนี้ข่อยลำบากแค่งเบาเบียลำบากลำบากนะไรไปไทยเศรากว่าปีแล้วยังมึมีเงินมีข้ามเก็บอยู่บ่โอ้ยบ่มีจักษ์เครียข่อยข่อยข่อยไปยากเบาข่อยก็อยากเบาเล็กยังเงี้ยงเอาเปิด ไปเห็ดได้ไรเชนเราก็ว่าไปหาเงินหาค้าอยู่ไปหาเงินเนาะมันผิดพลาดไม่อายพิพาดแบบไรว่าบวงดูโอ้ยวันมันอันนี้ว่าวกันแบบตรงๆน่ามากอ่ะอ่ะก็ว่าตรงๆเนาะไปชิตั๋วคอยได้ไรตั๋วคอยบูหาให้เจ้าไรเออคอยบูฮาวอยู่คอยบูฮายว่าตรงๆรสอันนี้เขาว่าอันแต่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 เมื่อก่อนเนาะอันนี้ว่าสมัยเมื่อก่อนคอยยังบม่มีหรอกมันก็สบายไม่บอกอ่าอ่า พ่อใส่พ่อใจตามภาษาแบบว่าค่อยก็ว่าชื่อๆแบบว่าค่อยสู้อาแบบว่าตอนเป็นอย่างคือบอคิดได้แบบย่ำจะบฟ้องบ่มม่งันอย่างก็จะบฟ้องม่นางหายซัวซัวขับับบซัวนี่ลูกกับมันมันมีลูกแล้วมั่นมีอะนนี่มั่นมีลูกมีเต่าแล้วก็มันมีรอบรัวบ้านก็ต้องเสาเขาก็ต้องสื้อนีติดต่อหาพ่อหาเม่กับพได้เห็นจริูค่อยยากตายเนี่ยแบบยงเอ้ก็หาก็คิดได้นี่ คอยงาไปคิดใจบ้าเบียออมสมควเช่นคอยกะคอนนี้งคอยกันเลยว่าอ้ยคอยคอยไหวพระโค้ก่อนวบาสาธุเด้อโค้ให้ลูกตจติดโตค่าบาเตียงได้แล้วก็ขอให้ลูกได้กลับไปหาพอ่อหาเมย์เด้อค่ะพระเจ้าที่ลูกเคล็ดไปเนี่ยลูกผิดแล้วอืมถ้ากิดสมนึกคิดสม坤อ,อโอเนาะเจ้าก็ได้ ว่าอยู่ต่คนเฮามันปกตินะมันเป็นไปไดรดอกที่อยู่ฮอดเช่ากูปีนี่ยังติดต่อหาบ้านหาเมืองเป็นไปได้ลูกได้ผัวอยู่ใช้บ้านนี้ว่าได้ลูกได้เต้าตอนนี้คุยยังได้มาได้ลูกได้ผัวอยู่เชียงใหม่อ่าคุ่ณคคนเชียงใหม่บ่ได้ผัวอยู่เชียงใหม่อาคุยอันผัวคุยกับผูแม่นค้นเชียงใหม่ผัวคุยเขาก็เป็นคนไทยใหญ่นะแบบว่าคุณแม่ คือแบบว่าเอาว่าง่ายน้อยน้อยแบบว่าคุณต่างดาวเพาก็ต่างดาวเอาว่าประชีอ่าต่างคนต่างดาวดูน้ำกันต่างดาวอมัอยู่น้ำกันเราบัญญ์ปัจจุบันเจอแบบอุบัติเหตุแบบปัมีลูกอะมีหลายคนไม่ลูกต่างสามคนตัว่าบางเดียกวัวขวัยไม่คิดหย่อนรางว่ะขวคือไม่ชัวร์แค่แค่น้อยอีขวัยแม่เอ๋ยดำไดงขี้บูกตรงมาตรงถูกจังสี ก็คิดได้ไว้ามปิปยแล้วโอ้ยจะซีซีดีเปลอ้โอ้ยนาะะก็คือคิดคิดไว้กูนี่แน่พเปีาคอยพยายามติดตัวหาะไอ้ต่รดคอยเฮ็ดจังไหเนาะจิปเอิคอยไอ้ได้จังไงคอยสาเจ้าเจ้าสีแล้วปกติตัวเขยเปลี่ยนคิปเจ้าแต่โน่นแต่โน้นว่า นี่องคอยเนจ้าตังแต่นคอยเยบ้าอเจ้าเอนอยใคอยเครียดแล้วเจ้าซีชิบคอยชิบนึงเออคอยเอื่นเจ้าเบากัแล้วกันคอยเอืนเจ้าเบากันแล้วกันยเอืนเจ้าเบาเยอแต่เจ้าจะได้ช่วยคอยลับบ้านนี่เด้เด้ออันเจ้า ไปติดต,ต่อหาญาพี่นนอกติดตอ่อไม่ยังจากบ้านจากเมืองเนยะเจ้าก,ก็มาโรดขามมานี่ก็จะไปฮับมาอยู่ดานก็ได้ก็จะผ้าเมื่อนี่จะนนางรถมารดมามุกนาหนารนี่ก็ได้รถทั่วมารถข่อยกระทาบับดใบข่อยมันผัดบุกคู่ในมันมียังแน่เลยของเจ้าในเดือนนี้ตอนนี้ข่อยข่อยบอกบัดข่อยมันกระพึงเมื่อไปเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาข่อยบ่มีเงินต้อบัด ไปเศร้ากับปีมีเงินต่อบัตรอีลีเบาเตียงค่อยจนอีลีจะได้จากมาเฮงกับแม่รถเบิร์ตกระยาให้เพื่นจับมาโหลดขั้นโวกกับเพืน่นก่ะสมมติว่าเพื่นจับค่อยไปแบบนี้เอาไปค่อยสิขึ้นเมืองไทยแับนี้ค่อยสิมาหาลูกไปฮ็ดทางไดแบบนี้เอาเอาเพนจับได้เพียงกับเพื่นส่งมาบา้านให้เพื่อนปั๊บก็ได้บัตรเจ้าเบิร์ดเลยเพื่อนปับ๊บเอา บัดยังบัดเจ้าฮะคงคอยอะมันเบิดลอะมันเบิดวังสินเดือนี่เบ้าเตียงบัตยังเลยมันเป็นบัดสีชมพูอะแบบว่าเขาเบดแต่บัตยังเบิดยังบูเบิดเจ้ากับบูมาที่จริงมันที่จริงมันมาได้บัดเจ้าก็มี่ราชญานยังเจ้าขามมามุกทหารนี่ก็ขามมานี่ก็มันเมืองเล่าบ้านเจ้าของบัดก็มียังก็มี่มันดูนใจเจ้ามาจากมาเองไงนี่นั่น คอยอยากไปบ่าวเตียงจะคอยเงินคอยบ่อพ่อไปว่าอีกคนนึงไมค่ารถเจ้าจะไปเฮ็ดอะไรจังวันเช้ากูปีสิบบุมีเงินค่ารถบ่อพ่อฮอดตอนนี้คอยลำบากอีขอยบ่มีิยังเลยบ่าวเตียงคอยบ่ได้ตัวคอยบ่มีิยังเลยชูมือนี้ที่แมติกเฮ็ดงานคอยเฮ็ดงานแม่บ้านหาเสากินคำขบขั่วคอยคอยยังบ่อพ่อกินบ้านกะเสาขาอยซื้อมันมีลูกคอยลูกคอยกะเขาเฮียน ข่อยก็บ่มี่ยังสักอย่างเลยข่อยบ้าปรตัวบ่เตียงข่อยบ่มี่ยังบ่แม่นว่าข่อยบ่อยากไปบางบางที่ข่อยเห็นคลิปเจ้าอวะข่อยนั่งหายบ่เตียงเอาข่อยถามจะได้เอาเจ้าจากแม่นี่เจ้ามา่ยังเจ้าแม่หนิเจ้าสิไปอีกบอกทุกวันจะได้ยิ่งมาบ้านเลยบอกข่อยฟังจากเจ้าเว่านี่ข่อยข่อยอยากไปหาพ่อหาแม่ข่อยอยากขอขยี้กับมาอยู่กับลูกข่อยคือเก่าอ่าแต่เจ้าก็จากแม่คือเก่าขนาดนี้เจ้าไม่อยากมาแล้วฟังเว่านี่ คอยอยากไปหาพ่อหาแม่คอยคอยขี้นวดพ่อขี้นวดแม่คอยแล้วก็คันคอยไปอยู่คันคอยไปย้ยอยู่เล่าเลย้าเพิ่นว่าคอยเอาลูกคอยไปได้คอยเสียเอาลูกคอยไปทั้งสามคนเลยคอยเสียเอาไปอยู่ประเทศเล่าเลยแต่คอยสิบอมาอีกแต่ว่าที่คอยว้านี่คือว้าวาแบบว่าถ้าเกิดว่าเออคอยกลับไปแล้วตัวคอยอยู่ได้นี่ลูกคอยไปบ่ได้อย่างสี่คอยครับอ่ะบันพัวจะได้เช่น่ะพัวจะชิมาได้บอก พว่าคอยกับผูแล้วข่อยกับโสนใจแล้วไปได้บ่อได้ข่อยกับโคลูกสามคนนี่แหละอ้าวไปจะชิมพวจังได้พวก็กินฮอดลูกเลยจังว่ากัเจ้าก็ได้เอออันข่อยกับโสนแล้วแต่ข่อยให้ได้ลูกสามคนไปนี่แหละข่อยอยู่ข่อยก็่อยอยู่เมืองไทยข่อยกันถูกเนาะผมไม่ยังกินเลยอ้าวเมืองไทยเนี่ยกินลายโบรายเจ้าเชื่อว่าผมไม่อยังกินได้ไหนไปว่าชัวเจ้านี่ย ว่าคือคนเนาอ่ะมันอยู่เมืองไทยอ่ะมันของกินหลายแต่เราบ่มีเงินหลายนั่นน uh ่ะโอ้ย네บ่มีเงินหลายแต่ก็เฮ็ดงานตัวเนาะก็ราะก็เฮ็ดอยู่สมัยก็เฮ็ดงานแม่บ้านอยู่น่ะเฮ็ดเฮ็ดงานแม่บ้านนี่ก็ล้วก็พยามเฮ็ดงานแม่บ้านยามเที่ยงนี่ก็ก็เบิ่งคลิปเจ้ากระนั่งไปเมื่อมันจะมีแห้งเฮ็ดงานอยู่บ่บานเบิ่งคลิปให้ไปนั่งตัวเฮ็ดงานไปให้ไปนั่ง ปวดเมื่อยน้ำเจ้าได้คอยคิดเครียดอยู่ที่นี่เอาเคยเห็นเขาเคเห็นคลิปเบาเตียงยู่พอเห็นคลิปยู่เพรว่าคนณชิชงก็ลังใจเบาเตียงจังใดดีเนาะเฮ็ดจังใดเนาะเจ้าก็เบิ้งคลิปคอยอยู่ว่าะคอยมีปัญหาอยุคคอยกระช่วงนี่เกิดอะไดคอยเรเห็นยู่เบาเตียงคอยยุคเราบอกกันเลยว่าโอ้ยสิชงก็ลังใจจังใดเนาะเบาเตียงกูคือเกิดมากกูคือชัวร์แทนก่ะดาษกระดาษจมูกกระดาษจมู่ ออก็ไม่สัวรแต่นอกเบิ่งคลิป่นไดจ้ะว่ามีปัญญาที่เฮ็ดจังไดกวนจังใดนอกพันยาเทียยังอะพยายามถามลูกเคียให้แม่เนี่ยเคียร์ให้แม่เนี่ยถามลูกยังจี่เรวคอยกันได้ขอเห็นจันช่วงอันอันภาคหลังมานี่พอเห็นคลิปอันเบาเตียงรู้ว่าเบาเตียงกับอันเบายังก็คิดว่าอัน มีอ่อันอันมี่มือซับนิดหน่อยอ่ะบ่ะเป็ยนยางรถไออันน้องขค้ไหมอันนองขคว่าอันพี่คอให้อันผ่านไปด้วยดีโอย้วย,ยด้วยขัดขวางเ้อขอให้แบบเบาพ้นอันบาเตียงจะเลื่อนแบบว่าบ่ต้องให้เอียงมีคขัดขวางอยากให้แบบว่าให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะโอ้ยขอบใจขอบใจ คอยก็เห็นขี้บเตียงคอยก็เบิ่งอยู่อยากซอยบาเตียงจังไหนเนาะกดกำลังใจแล้วจังไหนเนาะเฮ็ดจังไหนเนาะคอย่็ต้องซอยคอยก็ได้ที่เบาค่ะไม่ต้องซอยคอยก็ได้ซอยเจ้าของกันก่อนพอเราคิดอยู่ในหัวเรียนพอเราคิดว่าตอนนี้ควอยังไงใบาเตียงซอยคอยเนี่ยว่าเจ้าชรุ๊เจ้าอจะช่อยคอยหรือคอยให้คอยซ่วยเจ้ามือมุ่งเลย่ซอย อันคอยกับชีช่วยเจ้าเจ้าก็บซอยคอยเนื้อเจ้าชิ้ช่วยคอยได้แล้วอ่อนขอก็ะชีช่วยเป็นกำลังใจคอยกำลังใจชื่อนี่โอ้โหเออขอก็ะชีโคะเป็นกำลังใจอันให้เบาเที่ยงชูๆเนี่ยนะแบบว่าให้พี่เอฟทีไร้ล้อลอยล้านพันล้านโอ้โหเอาล้านหนึ่งกับพ่อเนี่ยลอยล้านพันล้านเนี่ยบอกเอาล้านหนึ่งเห็นมันรอดก่อน ุ่นหกักเบาเตียง,นะอ,อ,ยงอ่ะนะคอยอ่ะอมิสกุ้พุ่นหกักเบาเตียงก็<อ>มันเป็นแบบไรเราเลยมันมันต้องมีคนหักกับมีคนสร้างมันก็นมีมันก็นมี่แล้วเบาเตียงแต่ว่าเขากับพายงามแบบว่าเออคอยเห็นเบาเตียงนี่คิดเบาเตียงคอยเห็นเอฟซีรลายายรับเบาเตียงเน่เปันว่าเบาเตียงนี่คิดเตียงแบบผู้ลี้สุดใจเปิดใจหียยังก็คือแบบว่าคือคอยเห็นแบบว่าพ่วมสำเร็จคอยเห็นมาหลายคนแล้วเบาเตียงไดย ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าบ่าวเตียงข่อยกับเบิ่งข่อยเบิ่งข่อยไปย่าเบิ่งบางทีข่อยเห็นแบบว่าเวลาอันคลิปบันในอันเจ้าลําบากอ่ะข่อยนางหายคอยว่าโอ้ยบ่าวเตียงเพิ่นก็เต็มใจอันช่วยบ้านเมืองอีหน้อยอย่างสี่ข่อยก็บเบิ่งเบโมโน่อยบ่เบิ่งแต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิบิกด์กำลังใจให้เจ้ามองไข่อยอ่านหนังสือมีแต่หนังสือบ้านเฮาข่อยยังอ่านโม่บ่าวเตียงอ้ย เห็ดได้รสบาเนี่เจ้าอานยังได้เนรบาดนี่คอยอาญายังบ่ได้เลยคอยทำงงานคอยยังไม่แมแบบว่าเออติดตัวหาเบาเตียงแต่ว่าเตียงสีสอยเลือะใดเนาะคอให้ได้กับพี่นาพ่อแม่ยังดีคอขอค้อนคอยไหวผ้าขอพ่นขอนึกถึงนาเบาเตียงแล้วก็อธิษฐานแบบว่าเออคอยเบาเตียงโทษกับหาลูกนี่เด้อลูลำบากสมมตนี่ ขอให้ลูกขอให้เบาเตียงสอยลูกให้ลูกเด้กลับบ้านกลับไปหาพ่อหาเม่นี่เด้อขอทุกอย่างเลยสูมเลยคอยเห็นเจ้าแบบบางคลิปนี่เจ้าแบบทรม่านแบบว่ายังจังใดบ้านเน่าเป็นว่าทรม่านยังแบบว่าคือควบลำบาแบบว่าช่วยเพื่อนมองนั่นมองนี่แล้วสภาพบานบานเมืองของเห่าเนาะบ่อนทุกกะมีม้อนชุกกะมีอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าเออบางขั้งกลับไปแบบ ทางถนนยินตีนยางมันบางข้างกันไปแบบคันถนนคนเรียกยางถนนบ้านเน่าเนาะขี้ตุ่มเละตุ่มเปียกไปมานั่งเห็นบาเตียงกินเขาในป่าในเขาโอ้ยกวางเบาเตียงเอ้ยวันหนึ่งขอให้เบาเตียงสวยคอยยเด้อก็บุกไปบนมาในรูปอะไรคอยช่วยเจ้าโอ้ใหญ่เอ้ เพราะพ่อ,อ,อคอยเมื่อยนคะครับไม่รับฟังเจ้าระบายมันมันยังคือมันระบะมันมีความเครียดแค้นในใจมันระบายอยฟังอยู่นี่เอาโอเคสรุปปละเพธ์ใช่อันเจ้าหน่อื้อ,อยังชื่อน้อยพอซื้อ,อ,อยังพอ่อพอันพ่อคอยซื้อคู่แม่ซื้อขาวอ่าอยู่บ้านบ้านไมโคกโพสีไมโคกโพสีเม,มืองท่าพังท้องอค่ะเขีงสวรรเขต เจ้าโอเคมิจะมาให้คอยช่วยแบบไรบานนี e ่คุยอยากให้บอาวเตียงติดช่วยกับว่าติดตามทั้งฟังเล่านะว่าคุยอยากให้ติดตัวญาติพี่น้องของแม่หอยนี่ว่าคอยอยากตอนนี้คอยอยากกลับเอาเจ้่หูบ้านหูเมืองแต่กัเจ้าก็มาแต่จงมากระด้มาแล้วก็ชิพาเมื่อชิดตโตหาเพื่อนที่ยังเชฟเพื่อนชงข้ารถให่งชีบอ บ่ไปกาบ่ปานนั่นเนาะว่าเจ้าก็มาแล้วก็เมื่อเจ้าบ่หูทางเมื่อบ้านขอนสิพ้าเมื่อก็ได้เดี๋ยวนี้เจ้าก็จักบ้านจักเมืองอยู่ไม่ใช่ย่าหยังขอก็ัวจักอยู่บ้านคอยอ่ะบ้านเกิดขออยจำได้เบิดอเลยเน่ได้ใหจคอยติดต่อหาเพื่อหยังเจ้าจากมาเจ้าก็มาโรด ไปยังไงคอยเอาลูกคอยไปน้ำมันอยู่ว่าวลูกคอยแต่งเกิดอยู่นี่อ้าวเราจะเห็นได้สบายนี่ติดต่อทั้ง้านทั้งเมืองก็คือเก่าแล้วพนดีซอยเจ้าไหนๆเพิ่นเลี้ยงขั้วมวนเลี้ยงควายอยู่มันก็ชอบเก่าแล้วอืมเอาอันเอาเป็นว่าเังนไงดีเราเขาสิบอกว่าเดือนใดคอย,คอย ก็หาเงินก็พยายามเก็บค่ารถมันโมท่า์ไซดอกเอลยค่ารถนั่นเฮาจีซอยก็ได้ไปจะเจ้ามานั่นค่ารถทั่วมันโมท่า์ไซดอกบ่กกี่พันช่องพันเนาะก็มาหอดดอะไรถ้าว่าเจ้ามันขนาดนั่นนี่ดีรอก็ได้เอยแพร่มันใหนมน้มันพังเจ้าเนี่ยมันเลือรีรีอยู่คือ จังไดอยู่ไหนจากมาเนี่ยไอยากมาเนี่ยหรือว่าจังไดเพราะว่าพวกมึงอยู่จังแบบใดไปยากไปไปเป้าเตียงไอยากไปจากแม่ก็ไหนจะชี้ยากยังบ้านเมืองกับหูจากเบิดคามสมมติว่าขามมาฉันในเขตนี่ก็บอกรถรถโดยสารไปเมืองทาบางท้องนี่ไชมันก็มีบดเขาเอิญเซลเซี่ลอยู่สมมติว่านะจิตต่อหาข่อยบ่ได้เจ้ามาได้ตะโดนนี่แหละเพราะมันมีอย่างเชกอย่างมันมีลูกมีผัวจะพูดไมันชิมาได้ไหบ่าเนี่ แต่ตัวนี้ค่อยอยากไปหรืออืมอย่างมากก็มากค่อยจะทารับมายมุกตะหารนี่มี่อยู่บ่อรถอันอยู่มันก็ต้องมีนะลรถดอูอันเชียงใหม่มามุกตหารนี่แต่ว่ายครไม่ได้ติดตัวตองไปทางเพื่อนว่าอันรถจากเชียงใหม่ไปมุกอาหานมี่บ่สีเนาะยตาบ่มีกะเข้อ้องนางรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพแต่เ้าานางรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพจากกรุงเทพไปมุกตหารนี่มันมี่หรือเบาเตียง โอ้ยจะจะโค้งไปโค้งมายัางถามนันก็ได้มาตรงรถลจ,จะไปเข้ากรุงเทพอีกผู้อ้ยมันมีเย้ยไปถามรถไปถามอยู่บกสอยู่คนส่งแห่นอยู่คนส่งจังหวัดแต่จังหว,ว,วัดนะ่ะมันมีบัดูประเทศไทยนั่นเจ้าก็ไปถามเลยว่ารถโดยสารไปจังหวัดมุกดาหารนี่อ่ามันมีรถทัวร์หรือว่ารถตู้หรือว่าแบบใดมันมีรถเจ้าไปถามรถบ่ยาก มาหอดแถวมุกกับทูห่หาเฮ้าก็ได้เด้อค่ะอ่าโอเคนะ่าตามนี่น่าแตโทรหาควายบ่มีงเงินคนสิเอาให้ดอกจากพันจากสองคารถนั่นค่ะเดี๋ยวควยอันคอยเบิ้งสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจังได้ควยอันชิติดตัวเบาเตียงว่าคอยไปสิ้นเดือนนี้นะอ่าอ่าอ่โอเคโอเคขอบใจหลายๆเด้อเบาเตียงเด้อเจ้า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 อ่าอ่าอ่าอา พี่น้องเไยเนาะโทรมาขอความช่วยเหลืออยากมาบ้านไปตั้งแต่อายุชิบสามปีปัจจุบันนี่สามสิบเกือบสี่สิบแล้วมีลูกมีเต้าอยู่พุ่นไปอยู่เชียงใหม่พี่น้องเลยก็คือคนเล่าเท่านาั่นแหละเนาะอยู่เมืองท่าพังทอง้ยไ,ไกลเลยแต่นี่เป็นร้อยกว่ากิโลหุพี่น้องอเมืองท่าพังทองพังจากเชียงบ้านั่นก็แล้วย่อมรับอยู่แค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 ่มาข้างแรกนี่คนเท่าน่ะ ไปอยู่ไทยนะเนี่ยบ่เตียงกับไปตั้งแต่อายุชิบสี่ปีขึ้นกันแต่กับบ่แม่นว่าจะเคยลืมบา้านเลื่อมเมืองบอกว่บาบ่จักอันทางมาบ้านนั่นนี่มันเป็นแบบไรบ่จักกับมูคูมันมีเบิดเดียวนี้ทางเฟสทงางไล่ไปอยู่ไทยนะั่นเต็มอื้อซ่ามีแต่คนเล่ากัถามเขามาํามเขาก็ได้<ม>แต่ว่ามันเล่ากันนั่นขึ้นเรื่ยไปลินนั่นลินไปเลยๆนะตอนนั้นนะ่ยยังเป็นสาวอยู่มวนไปเลยๆแต่บ่จักยัง ยังบ่จักอยากมาบ้านมาเมืองมันม่วนในหลงในล่าเริงในเมืองกุ้งก็เลยไปเดี๋ยวลยจนมีครอบครัวจะพูดเดือดรุ่นเด้อดรุ่นเต้าเดือดลำบากบ้านนี้ลูกเต้าลายรถือดมีเงินเลี้ยงบ่กุ้มบ่กหุ่มเลยจะมาบ้านเอ้าพี่น้องเอ้ยซื้อน้อยซื้อน้อยนี่แหละเนาะเอ้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสบายดีวัตถุคุกสืคนหากันสบายดีพี่น้องเอ้ยกะหากันว่าหากจออกมาเนาะมือแรกมืาเตรียมก็ได้ มีเรื่องมีเล,ล,ล่ามันนงมันนุ่งมันตุ้ยอยู่บะเตียงแกเนาะปวดหัวอยู่ปะหน่อยจะมากวิดมาได้แหละก็บอคอยได้พักได้พอนเนาะไปพี่น้องไงปะเตียงก็ชิ้เข้าไปทุนแหหาน้องอ่าสินไซน้องปากอ่าไงหรือว่าน้องเป็นเนื้องอกในป่ากูแหละอยู่บ้านน้องหอยเมื่อสะพังทองแขลงสุนรรณขีดกูแหละปุ่ีเอื้อยเป็นทุ่งมะกอกกลมเฉลือจากกระบบ้านบริษัทเนาะอะไรกันเพื่อนประสานมาเดีย <hatten> ปะเตียงกับผ yep. ้าไปดอกบะยากดอกพี่น้องอีนเนาะจะซอยกันไปแหละไปอยู่ดีมีเฮงวัสดุสู่คน สบายดีพี่น้องเลยครับรถก้อนบานนี้ไป